สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีพิจิก ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ การทำนายนะคะจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ โสด หรือว่ามีคนที่คบที่คุยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ค่ะ ช่วงที่สองจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีแฟนแล้วค่ะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่อยู่เป็นครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า คนโสดนะคะ เดือนนี้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ คนโสดได้ไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยไพ่แปดเหรียญนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่สิบถ้วยค่ะ เดือนนี้นะคะ คนโสดนะ ระมัดระวังการพูดจานะคะ ชาวพิจิกนะ ถึงคุณจะแบบมันอาจจะเป็นเรื่องจริงอะแต่พูดไปอาจจะมีการทะเลาะกันได้นะคะ อาจจะมีปากเสียงกันได้นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณกำลังพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าคุณแบบคุยกับใครอยู่คนหนึ่งเนี่ย ก็คือคุณก็แบบเหมือน มีความสนใจแล้วนะ แล้วก็พยายามที่จะแบบว่าอ่า เรียกว่าอะไรอะพัฒนานะคะ ให้มันดีขึ้นเนาะ เพราะว่าคนที่เข้ามาตรงเนี้ยทำให้คุณรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะ เหมือนว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเออคุณเห็นความ เห็นแบบว่าเห็นความรู้สึกว่าถ้าคุณได้คบกับเขาหรือว่าคนคนนี้นะ น่าจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุข ข้างหน้าเนาะในวันข้างหน้าค่ะ แต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะบางคนแบบถ้าจะเลือกแฟนเนี่ยค่อนข้างที่จะห่วงครอบครัวมากกว่านะคะ ชาวพิจิกค่อนข้างที่จะเป็นคนรักครอบครัวน่ะคุณก็ค่อนข้างที่จะเลือกคนที่ถ้าเข้ามาก็ต้องมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของคุณได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ เดือนนี้คนโสดไพ่จะแนะนำว่าอะไรนะคะ คุณได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ชาวราศีพิจิกที่โสดอะบางคนเหมือน เหมือนอาจจะเพิ่งเจ็บมาหรืออะไรประมาณเนี้ย หรือว่าผ่านการอกหักอะไรมาเนาะ ทำให้คุณค่อนข้างที่จะระแวงนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณอะ ลองเปิดใจนะคะ ถึงแม้สถานการณ์ที่ผ่านมา มันทำให้คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ แต่ว่าสถานการณ์เหล่านั้นอะมันได้ผ่านไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณให้คุณลองมองไปในในอนาคตข้างหน้า การการระมัดระวังก็เป็นเรื่องดีค่ะ แต่ถ้าคุณระมัดระวังซะจนแบบคุณไม่ คุณ ไม่ยอมที่จะก้าวต่อเนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็นปัญหานะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักของคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อคนที่มีแฟนนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ คนที่มีแฟนเดือนนี้ได้ไพ่สิบเหรียญนะคะ ตามมาด้วยไพ่แปดไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่แฮงแมนนะคะ เดือนนี้นะคนที่มีแฟนนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ เหมือนว่า มีโอกาสที่จะทำความรู้จักนะคะ กับครอบครัวของคนที่คุณคบด้วย หรือว่าคุณอาจจะมีกิจกรรมอะไรร่วมกันที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันอบอุ่น มันเหมือนคนในครอบครัวอะไรแบบเนี้ยนะ หรือบางคนมีการเริ่มต้นที่จะแบบว่า สร้างอะไรบางอย่างไว้ด้วยกันนะคะ ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบเร่งด่วนเข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิดนะคะ มันทำให้คุณต้อง เหมือนเหมือนเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่อ่ะ คุณอาจจะเจอกับ สถานการณ์บางอย่างที่เฮ้ย มันไม่เป็นไปตามที่คุณคิดไว้อะ แทนที่มันจะเป็นแบบนี้ เออ มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงอะไรแบบเนี้ย มันก็ทำให้ชาวราศีพิจิกอะค่ะ ค่อนข้างที่จะต้องปรับตัวเหมือนกันปรับตัวเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะต้องแบบมีการเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง เปลี่ยนจุดโฟกัสบางอย่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าเดือนนี้ค่ะ ไพ่จะแนะนำว่าอะไรนะคะ ค่ะ เป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ ไพ่ราชินีถือไม้เท้าก็เป็นแบบผู้หญิงเก่งที่บริหารเก่งอะไรแบบเนี้ยเนาะค่ะ คือ แต่ว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้าก็มีความใจร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นไพ่คำแนะนำก็จะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันไม่เป็นอย่างที่ใจคุณคิดนะคะ คุณอาจจะต้อง เหมือนว่า ปล่อยวางนะคะ หรือว่า ทำเป็นไม่เห็นมันซะบ้าง ถ้ามันไม่ได้เป็นปัญหาที่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วก็อย่าใจร้อนนะคะ บางสิ่งบางอย่าง ถ้าจะตัดสินใจอะไรคุณก็ต้องค่อยๆคิด ค่อยๆดูนะคะ แล้วก็ ให้ปรับตัวนะคะ เข้ากับ สถานการณ์นะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เดือนนี้ บรรยากาศความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่จัสติกนะคะ ตามมาด้วยไพ่ห้าเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่สี่ถ้วยค่ะ เดือนนี้นะ คนที่มีครอบครัวรู้สึกว่าจะออกอาการเบื่อมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเบื่อเพราะอะไรนะคะ มีเรื่องราวที่แบบเข้ามาอะไรก็ตามอ่ะ คุณจะต้องเป็นคนง้อ คนที่ยอม หรือว่าคนที่ต้องโอนอ่อนผ่อนตามอยู่ตลอดนะคะ ทำให้เกิดอาการเบื่อมากๆนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นคดีความหรือว่าเป็นข้อพิพาทนะคะ ข้อที่คุณขัดแย้งหรือว่ามีปัญหาอะไรอยู่นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ความจริงจะเปิดเผยนะคะ แล้วก็เป็นผลดีกับคุณด้วยนะคะ อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ รู้สึกว่าเดือนนี้จะเบื่อมากๆนะ แล้วก็ บางครั้งนะคะ การที่เราต้องง้อคู่ของเราอะไรเงี้ย หรือว่าต้องยอมอ่ะ ถ้ามันทำให้บรรยากาศในครอบครัวดีขึ้นนะคะ ลดการทะเลาะเนาะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็สร้างความเสียหาย ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะ คุณอาจจะต้องแบบยอมไปเนาะ ถึงแม้จะเบื่อก็ต้องอดทนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูให้คำแนะนำกันค่ะ ว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ไพ่อัศวินถือดาบก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักเนาะ เอ่อ เป็น แต่ว่าเป็นคนที่มีกำลังใจดีนะ เห็นไหมคะ เป็นอัศวินนะคะ ควบม้าขี่ไปกลางพายุนะคะ บางสิ่งบางอย่างอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะยากนะคะ มันอาจจะทำให้คุณต้องเหนื่อยหน่ายนะคะ สุดท้ายนะคะ แต่ผลลัพธ์มันคุ้มค่านะคะ ความพยายามของคุณจะส่งผลที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างให้คุณอดทนทำนะคะ ให้คุณมีกำลังใจทำต่อไปนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามานะคะ หาชาวราศีพิจิกเองนะคะ ค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่อง อ่า ความรักความสัมพันธ์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ